สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ BK8 ครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมเทพเจ้าสายปั่น BK8 ครับผมวันนี้เกมนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ครับผมแม่สาวนักผจญภัยของเรานะค่าย PG ครับผมโปรโมชั่นดีๆก่อนจะไปเล่นนะผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์สมาชิกใหม่รับนัดสูงสุดถึง 5,000 บาทมีโบนัสรายวัน 20% ค่าย918คิลเลอร์เมกา88ฝาก 500 รับไปเลย 500 คืนเงินเสียสล็อตทุกค่ายสูงสุดถึง 1.1% ครับผมถ้าพร้อมแล้วขอเกมคอมเมนต์มาใต้คลิปเยอะๆได้เลยครับผมอยากให้ผมปั่นให้มีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook FKU ครับผมปะบ่าย 2:45ครับผมท่านผู้ชมนะสุสานของ Raider Jane ดูซิว่าจะเดือดหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม วายครับผมท่านผู้ชมนะ scatter ผมเป็นรูปหัวกะโหลกก็ตัวแพงตามนี้ได้เลยครับผมท่านผู้ชม นี่เมกาเวนะ 2,304 วิธีทางการจ่ายครับผม เป็นแนวไหลไม่จำเป็นต้อง bet แพงนะท่านผู้ชม 40 แล้วกัน ยาวๆไป ให้มันเข้าอ่ะท่านผู้ชมนะมันเป็น Y stack ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะนี่แล้วคูณไว้ครับผมคูณ2ครับผม ไหลลงมาเรื่อยๆก็จะมีล็อกไว้ครับผม3รอบนะท่านผู้ชม ดูซิว่าจะเข้า free spin ไหม มาใช้สูตรเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชมนะเจอเทอร์โบไป30รอบก่อนเป็นไง ปั๊บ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  อุ้ยสวยดิท่านผู้ชมอย่างเงี้ย สวยดิ ยาวไป อ๋อตัวแพงดิท่านผู้ชมสวย โอ้โหสวยแจ๋วเลยนะท่านผู้ชมถ้าได้แบบเมื่อกี้นี่ work เลยครับผม big win เลยครับผม 1,000ครับผมมาแล้วผม เจอเทอร์โบเข้าไปนี่ วายต้องมาช่อง2 3 4นะท่านผู้ชมนะถึงจะเถื่อนนะแบบเมื่อกี้เถื่อนแน่นอน เอามาต่ออีกครับผมท่านผู้ชมนะ กล่องสมบัติ อ้าวกล่องสมบัติมาหน่อย โอ้โหเข้ามานะท่านผู้ชมนะน่าจะเป็นพันนะได้จะเลิกอ่ะ เจอสูตรเทอร์โบเข้าไปอ่ะไงอ่ะ อ้าววายมาโอ้โหไม่ได้อะไร เฮ้ย work อยู่นะกดมือก่อนสลับกันไปท่านผู้ชม เฮ้ย scatter โอ้โหนึกว่ามา ผมว่าสูตรเทอร์โบของเรานี่ work นะรอบนี้เป็น50รอบบ้างครับผม สุสานของเลดี้เจน เฮ้ยฟรีจัดเลยว่ะ รอบนี้ฟรีเยอะจัด ไม่เข้าครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้สุดกราฟเลย จ่ายไม่ค่อย work เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะจ่ายถูกเกินไปว่ะ อ้าวสวยดิท่านผู้ชมอย่างเงี้ย ยาวสุดกราฟไปเพื่อนสุดกราฟไปเพื่อนสวย สุดกราฟอีกทีนึง เหมือนจะโหดนะท่านผู้ชมนะแต่ยังเฉยๆอยู่ เราต้องได้แบบนี้บ่อยๆครับผม Scatter เข้ายากมากครับผมเกมนี้ ผมเคยเล่นแล้วนะสุสานเลดี้เจนเนี่ย เข้า scatter อย่างยากอะ ไม่ได้ไหลเลยดิวายช่องสอง เหลือจะเชื่อ โหไม่ได้ ยาวไปท่านผู้ชม มันจะแตกยังไงอ่ะเหรอ รอดูเลย มันจ่ายถูกไปเว้ย มันเลยไม่แตกข้างนอกไง ดูดิ แมว แมว โอ้โหแมวไม่มา ผมหมุนไปกี่ร้อยรอบแล้ววะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ scatter จริงอะ เอ้าเข้าแล้วท่านผู้ชมนะเรียบร้อยผมเข้า scatter ละ มา ดูกันมันจะโหดยังไงครับผมท่านผู้ชมนะเข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินนะ <sighs> วายล็อก มาหรือเปล่าแค่นั้นแหละท่านผู้ชมนะมันจะมาหรือเปล่านะมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะช่อง2ด้วยครับผม วายจะล็อกอยู่ช่อง2ครับผมท่านผู้ชมนะ แล้วคูณจะล็อกไหมสวย แบบนี้สวยครับผมท่านผู้ชม อุ้ยสวยเลยครับผมท่านผู้ชมนะตัวแพงด้วยเป๊ะเขาให้ผม มา วายล็อกแป๊บเดียวแต่วายมาบ่อยขึ้นนะประมาณนี้ big win ครับผมเปิดนี้เปิดเดียว big win มา 1,500 ครับผม 1,800 เลย คุ้มค่าที่รอคอยไหมท่านผู้ชมนะ ฟรีละ1 2โอ้โหอย่างนี้ใครก็เล่นได้เวน มา3รอบ เฮ้ยท่านผู้ชมนะผมได้วายขนาดนี้มันยังแบบไม่ให้ผม <laughs> เกินไปเหรอวะ ไอเวน คูณ8แล้วท่านผู้ชม เอาหน่อยท่านผู้ชมเอ้ยกำไรมาแล้วกำไรมาแล้วที่เหลืออีก2รอบคือกำไรครับผมมาวายมาช่อง2 3นะจบเลยเปิดเดียวจบเลย เปิดเดียวจบเลย โอเคพอได้อยู่ท่านผู้ชม ฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมสำหรับ BK8 นะผมสุสานของเรดี้เจนครับผมท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงกันผมบ๊ายบาย